Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2 Super Trader Thailand โครงการ Reality การลงทุนที่เล็งเห็นความสำคัญ และให้ความรู้แก่นักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ผ่านบททดสอบจากตลาดหุ้นจริง เพื่อคว้าเงินรางวัล 1 ล้านบาทไปครอบครอง จากในครั้งที่แล้วเรามีโอกาสทำความรู้จักกับ Mindset การลงทุนแบบสายซิ่งกับโค้ชเจน นิติการจีวนิชสิทธิ์แห่งฝ่าย Warrior และครั้งนี้เราจะมาทำการเจาะลึกถึง Mindset สายซิ่งกันต่อ เรามาดูกันสิครับว่าถ้าพี่ๆนักลงทุนยังไม่ทราบว่าตนเองชอบการลงทุนสไตล์ไหน โค้ชเจนจะมีวิธีค้นหาตัวตนแบบง่ายๆ บ้างไหมครับ
มีวิธีการยังไง ต้องบอกว่าคุณลองไปซื้อหุ้นดู ไม่ต้องซื้อจำนวนที่เยอะ แต่คุณซื้อเพื่อให้รู้ว่าคุณจะสามารถทนกับมันได้ขนาดไหน ทนในการถือ ทนในช่วงจุดที่ต้อง stop loss จุดของการเช็คกำไร ถ้าเกิดคุณสามารถทำตามแผนของคุณได้ เท่ากับว่าคุณเข้าใจ character ของหุ้นและตัวคุณเองดี คำว่าให้เร็วที่สุดเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะแบบกลับมาดี ก็ต้องบอกว่าต้องเริ่มตั้งแต่การหยุดเทรดเลยนะคะ หยุดเทรด แต่การหยุดเทรดคือการหยุดเทรดพอร์ตจริง แล้วคุณเรามาเทรดพอร์ตกระดาษ ให้เทรดลองดู 5 ตัว คุณถูก 3 ตัว ระยะเวลา 1 เดือน คุณค่อยกลับเข้ามาเทรด แต่คือว่าเทรดด้วยจำนวนเงินที่อาจจะแบบไม่ได้มากเท่าที่เทรดปกติ ถ้ายังจิตใจย่ำแย่อยู่ ระหว่างที่การที่คุณเทรดกระดาษ คุณลองออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ภายข้างๆ รอบตัวคุณบ้าง อาจจะออกไปวิ่ง อาจจะออกไปทำอะไรให้มัน refresh ตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจมกับสิ่งที่คุณผิดพลาด คุณทนไม่ไหว คุณเศร้า คุณซึม คุณอย่าอยู่ตรงที่เดิม แต่ว่าระยะเวลาคือมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะลุกขึ้นมาได้ไวแค่ไหนนะคะ
โอ้โห เรียกว่าหาก mindset ไม่ชัดเจน แล้วยังต้องมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะทำให้เสี่ยงขาดทุนแล้ว mindset ก็จะพังเอาได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วอย่างนี้หากจะฝึก set up mindset แบบสายซิ่งล่ะ เราควรจะเริ่มฝึกจากสิ่งใดบ้าง แล้วอะไรที่ควรจะต้องระวัง โค้ชเจนครับ บอกพวกเราหน่อยสิครับ
ฝึกต่อการเร้าใน Facebook ใน LINE เวลาคุณเห็นมีคนพูดในห้อง LINE ว่าหุ้นตัวนี้ดี หุ้นตัวนี้เขาบอกมาว่ามันจะไปเท่านั้นเท่านี้ มีข่าวต่างๆมากมายทำให้คุณอยากเข้าซื้อมาก แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า มันใช่ไหมอย่างที่เขาพูด มันประเมินจากอะไรถึงเห็นว่ามันดีจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถประเมินได้ คุณไม่คิด คุณไม่วิเคราะห์ คุณไม่แยกแยะ แล้วคุณเข้าไปซื้อเลย เท่ากับว่า mindset คุณผิดพลาดตั้งแต่ต้น เพราะคุณไม่มีความเข้าใจในการเลือกหุ้น หรือว่าการถือหุ้นได้ดีพอด้วยซ้ำไปค่ะ
แต่เอ๊ะฟังดูโค้ชเจนพูดถึงกลยุทธ์การเทรดแล้วเนี่ย ฟังดูยังไงยังไง ก็จะคล้ายๆกับโค้ชซันแห่ง Day Trade Hunter เลยนะครับ จะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วสิ่งสำคัญที่สุดในการ Day Trade สายซิ่งอย่างโค้ชเจนที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนนั้น มีกลยุทธ์ยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของการ day trade หุ้นซิ่งคือคุณต้องไร้ใจ ถ้าคุณยังยึดติดกับทุกอย่างว่ามันเป็นหุ้นปั่น มันคือหุ้นพื้นฐานดี มันคือหุ้นงบดี หรือว่าคุณมา bias กับข้อมูลทุกอย่าง แล้วคุณไม่กล้าซื้อ คุณไม่กล้าขาย คุณหยุดเทรดเถอะค่ะ day trade ไม่เหมาะกับคุณแน่นอน ต้องบอกว่า2ทีมนี้เรามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ คือพี่ซันโค้ชซันก็อาจจะเป็นแบบแนว day trade แบบปืนกลคือรัวทุกเม็ดเห็นหุ้นทุกตัวคือจะเคาะตามหมดทุกอย่าง แต่ทีม Fire Warrior สำหรับโค้ชเจนเองไม่ใช่นะคะ โค้ชเจนคือ Sniper Shot ค่ะ จะเห็นเมื่อมันคือหุ้นที่เราใช่ มันคือหุ้นที่อยู่ในเกมของเราเท่านั้น ถึงแบบจะกล้าใส่จะกล้าเล่นกับมัน ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เล่นค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นโค้ชเจนแห่งทีม Fire Warrior เนี่ย ต้องมีความพยายามและการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริง ถึงจะก้าวสู่จุดสูงสุดนี้ได้ เรียกว่าสุดยอดจริงๆเลยแหละครับ แต่โค้ชเจนครับ ช่วงแรกๆในการเทรดหุ้น โค้ชเจนเคยเกิดปัญหา mindset พังบ้างไหมครับ ผมเนี่ยอยากรู้จริงๆครับ แล้วแก้ไขช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงล่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าพังบ่อยมากค่ะ ตั้งแต่เริ่มเล่นหุ้นมาจนถึงทุกวันนี้ 6-7 ปีได้ พังไม่ต่ำกว่า 5-6 ครั้ง เพราะว่าด้วยความว่า 1 Insider 2 คือมั่นใจตัวเองมากเกินไป 3 เรียนทุกอย่างที่ขวางหน้า เอาทุกอย่างมาตีกันหมดเลย แล้วคือว่าหุ้นลงยิ่งซื้อ พอเขาบอกมาก็ยิ่งมั่นใจก็ยิ่งซื้ออีก พอเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆมาเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเรียนมา เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันต้องเจ๋งแน่ ซื้ออีก สุดท้ายเมื่อคิดแบบนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ คือพังค่ะ เพราะเราไม่เข้าใจอะไรสักอย่างดีพอ แล้วเราก็กล้าเบสกับมัน ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้อะไรว่าทุกอย่างในนั้นน่ะมันคืออะไร สิ่งที่สำคัญในการเทรดหุ้นหรือว่าเรื่องของ mindset ตัวเองคือ ให้ถอยออกมาให้เห็นความเป็นจริงว่าที่จริงแล้วนั้นน่ะสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คุณลองวิเคราะห์แล้วคิดแล้วก็แยกแยะดูว่าเหตุผลทุกอย่างมารวมกันเมื่อไหร่อ่ะมันใช่ในแบบที่เราเห็นไหมถ้ามันไม่ใช่คุณก็แค่หยุดแล้วกลับออกมา
นี่ต้องอย่างนี้สิ เรียกว่าสิ่งสำคัญที่นักลงทุนส่วนใหญ่มองข้ามนั่นก็คือ การมองและกำหนด mindset ได้อย่างถูกทาง เพราะ mindset ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างโมเดลและกลยุทธ์การทำกำไร แต่เรื่องราวความรู้ของสายซิ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าเราจะมารู้จักกลยุทธ์ในการทำกำไรของสายซิ่งว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันยังไงบ้าง และอย่าลืมติดตามชมกับกิจกรรม Super Trader Thailand Season 2 กันนะครับ เพราะการลงทุนเป็นเรื่องง่ายที่ใครก็ลงทุนได้ เพียงแค่คุณเปิดใจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Super Trader Thailand Season 2